ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูอัปเดตลับๆที่ทางทีมงานได้อัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมให้กับอีเวนต์นี้เพื่อทำให้อีเวนต์นี้เนี่ยมีอะไรทำที่มากขึ้นและไม่น่าเบื่อและที่สำคัญเพื่อคงผู้เล่นไว้ระดับนี้ตลอดเวลาเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย Grow a Garden เริ่มมีผู้เล่นกลับมาเล่นเหมือนปกติอีกแล้วอย่างน้อยก็ยังมากกว่าตอนอัปเดตที่แล้วและอัปเดตลับๆนั้นจะเป็นอะไรก่อนไปรับชมผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับเย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Ddeed Shop ขายไก่สัตว์เลี้ยงทุกตัว ขาย ไอ ดี เมล็ดต่างๆ ไก่ผลแคนดี้ ไก่ผลทานตะวัน ผลฮันนี่ชัคเคิล เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ทีเราก็มี และยังมีบริการกด game pass เติม Robux แท้ และของอื่นๆอีกมากมาย ปลอดภัยสะดวกและรวดเร็ว UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก เอ เอฟ เค แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ เอ็ม วี ไอ พี จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง สาม เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปเลยนะครับทุกคนว่าทางทีมงานเนี่ยได้มีการอัปเดตลับๆเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อทำให้อีเวนต์นี้เนี่ยเล่นได้สนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้อีเวนต์นี้เนี่ยไม่น่าเบื่อและคงฐานผู้เล่นไว้ประมาณนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ที่อัปเดตมาได้ดีมากๆเลยนะครับทุกคนเรียกง่ายๆว่าเป็นอีเวนต์ community นะครับหรือว่าคนทั้งเกมช่วยกันนั่นเองนะครับทุกคนจะสังเกตตรงนี้ว่ามันจะมีในส่วนของ Global Safari Point นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางทีมงานเขาไม่ได้คาดการไว้ว่าภายใน สี่ วันเนี่ยสถิติจะถึง สี่สิบเจ็ด ล้าน Global Point นั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้มันก็เลยบีบให้ทางทีมงานเนี่ยเหมือนจะต้องเพิ่มอัปเดตลับๆเข้ามาเพื่อทำให้เกมนี้เนี่ยมันไม่จบไวหรือว่ามันไม่น่าเบื่อนั่นเองนะครับทุกคนแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีถึงแค่แบบว่าไม่เท่าไหร่เองนะครับทุกคนผมคิดว่าเขาน่าจะตีไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบ ล้านนะครับแต่ว่าคนดันกลับมาเล่นแบบถล่มทลายนั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยเลยทำให้คะแนน Global Safari Point เต็มไวมากๆเลยนะครับซึ่ง Global Safari Point เนี่ยก็จะส่งผลต่อร้านค้าพวกนี้นั่นเองนะครับทุกคนที่เรากำลังซื้ออยู่เนี่ยจะเกี่ยวกับ Global Safari Point ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะต้องใช้ Global Safari Point ในการปลดล็อกนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของอัปเดต Grow a Garden กันสักเล็กน้อยนะครับทุกคนเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานเลยนะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นการบีบอัปเดตก็ได้นะครับทุกคนเป็นอัปเดต หนึ่งจุดสามศูนย์จุดสอง นั่นเองนะครับทุกคนก็คือได้ add หก อย่างเข้าไปใน Global นะครับทุกคนหรือว่าได้ add หก อย่างเข้าไปใน Global Point เพื่อทำกิจกรรม Unlock นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า หก อย่างที่ add เข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับทุกคนอย่างแรกเลยมี New Weather นะครับทุกคนหรือว่าสภาพอากาศใหม่ๆนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะมีในส่วนของสต็อกที่มีโอกาสออกมากขึ้นนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยสต็อกมันค่อนข้างจะออกของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแบบว่า ออกแต่พวกต้นแรก ๆ อะไรอย่างนี้นะครับพวก common พวกอะไรทำนองนั้นนะครับส่วนอย่างที่สามเนี่ยก็คือเพิ่มในส่วนของเกียร์ใหม่นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อย่างที่ สี่ ที่เพิ่มเข้ามาเป็นพ่อค้าพเนจรหรือว่า traveling machine นะครับทุกคนก็เอาไว้ซื้อของตรงข้างๆร้าน seed นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีอย่างอื่นที่เพิ่มเข้ามาอีกมากมายนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของการ fix หรือว่าแก้ไขบางอย่างที่มันติดบั๊กอยู่นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้อัปเดตมาเมื่อวานตอนประมาณ เก้าโมงนั่นเองนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นเกมได้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนทำให้แบบมันไม่น่าเบื่ออะไรทำนองนั้นนะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของป้ายบ้างนะครับทุกคนว่า global หรือว่าคะแนนสะสมของเขาเนี่ยจะได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับทุกคนก็จะมี สองแสนห้าหมื่น นะครับทุกคนเราจะได้ในส่วนของ Orange Daylight นะครับทุกคนแล้วก็ประมาณ สอง ล้านนะครับทุกคนเราจะได้ Explorer Compass นะครับทุกคนแล้วก็ ยี่สิบ ล้านเนี่ยเราจะได้ในส่วนของ Safari Case หรือว่า Cosmetic ที่เกี่ยวกับอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ประมาณ ห้าสิบ ล้านเนี่ยเราจะได้ในส่วนของเจ้า Zebra ที่เป็นเจ้าเครื่องเป่าลมม้าลายทำนองนั้นนะครับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้าน เราจะได้ Safari Egg นะครับทุกคน สามร้อย ล้าน เราจะได้ต้นไม้ใหม่ที่มีชื่อว่าโพทีนะครับทุกคนแล้วก็ ห้าร้อย ล้านเราจะได้สภาพอากาศใหม่ๆ ที่มีชื่อว่า Safari Rain นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ แปดร้อย ล้านที่จะทำให้ Event Shop เนี่ย cooldown ไวขึ้นจาก หนึ่ง ชั่วโมงเป็น สี่สิบห้า นาทีนะครับทุกคนแล้วก็ หนึ่ง บี เนี่ยเราจะได้ต้นไม้ในส่วนของ Rush Sprinkler นะครับแล้วก็ประมาณสัก สี่ บี เนี่ยเราจะได้ Mini Shipping Contest นะครับทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะให้อาหารนั่นเองนะทุกคนไอตัวนี้เนี่ยมันจะให้อาหารสัตว์เลี้ยงแบบทุกตัวเลยนะครับแต่ว่ามันจะให้ไม่เต็มนะครับให้แบบประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนั้นนะครับทุกคนต่อมาเป็น เจ็ด บี นะครับทุกคนเราจะได้ในส่วนของสภาพอากาศที่มีชื่อว่า Safari Night นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาเป็น เก้า บี นะครับทุกคนเราจะได้ในส่วนของ Safari Totem Charm นะครับทุกคนหรือว่าพวกที่ห้อยอะไรทำนองนั้นนะครับทุกคนผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต่อมาตอน สิบเอ็ด บี นะครับทุกคนเราจะได้สภาพอากาศใหม่ๆที่มีชื่อว่า Safari Dog นั่นเองนะครับทุกคนเป็นเหมือนแบบสภาพอากาศแบบทะเลทรายนะครับทุกคนประมาณนั้นนะต่อมา สิบสาม บี นะครับทุกคนเราจะได้ Baobab นะครับทุกคนเป็นเหมือนที่ตั้งเป็นเหมือน cosmetic ประมาณนั้นเลยนะครับทุกคนถ้าผมดูไม่ผิดนะน่าจะเป็น cosmetic นะครับทุกคนแต่ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่เคยออกมาให้ผมซื้อเลยนะครับทุกคนต่อมา สิบห้า บี นะครับทุกคนเราจะได้สภาพอากาศใหม่ที่มีชื่อว่า Safari Oasis นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ สิบเจ็ด บี เนี่ย cooldown ของร้านค้าจะเหลืออยู่ประมาณสัก สามสิบ นาทีนะครับทุกคนต่อครั้ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไวมากๆแล้วนะครับทุกคนแต่ว่ามันยังมีไวกว่านั้นอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อมาเป็น ยี่สิบเอ็ด บี นะครับทุกคนเราจะได้ในส่วนของสภาพอากาศใหม่ที่เป็น Safari Stampede นะครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบไฟป่าทำนองนั้นนะครับต่อมา ยี่สิบห้า บี นะครับทุกคนเราจะได้ในส่วนของ cooldown สิบห้า นาทีนั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนต้องขอบอกเลยว่าผู้เล่นทั่วโลกเนี่ยร่วมใจกันมากเลยนะครับทุกคนจนแบบว่าทำให้ถึง ยี่ ยี่สิบห้าเอ่อ Global Safari Point นะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยเลยทำให้เราได้รับ cooldown ทุกๆ สิบห้า นาทีในการซื้อของนั่นเองนะครับเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ต่อมานะครับจะเป็น สามสิบห้า บี นะครับก็คือจะมีโอกาสที่ได้รับของในส่วนของ Restock เนี่ยที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ สี่สิบห้า บี จะเป็นสภาพอากาศใหม่ที่มีชื่อว่า Safari Tycoon นะครับ Typhoon นะน่าจะประมาณนั้นนะครับและที่สำคัญเลยนะครับทุกคนในคลิปนี้ก็คือ ห้าสิบห้า บี นั่นเองนะครับซึ่งใกล้จะถึงมากๆแล้วนะครับทุกคนใกล้มากๆเลยนั่นก็คือในส่วนของเพชรชาดจัมโบ้นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีแบบดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นหัวใจหลักของคลิปนี้เลยอย่างที่บอกเลยนะครับอ่ะต่อมาเป็นที่ หกสิบห้า บี นะครับทุกคนก็จะมีในส่วนของ Mega Lollipop นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเจ้า Mega Lollipop เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนเป็นระดับ Prismatic นะครับทุกคนที่สำคัญเนี่ยความสามารถของมันคือการทำให้สัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยถึงเลเวลหนึ่งร้อยภายในอันเดียวเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเลยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอามาใส่ในไหนนะเขาอาจจะมาใส่ในส่วนของรางวัลส่วนตัวของผู้เล่นให้เป็นโอกาสออกหรือไม่งั้นก็อาจจะใส่ในส่วนของร้านค้าตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ว่าจะใส่ในไหนเนี่ยแค่มีโอกาสได้รับเนี่ยก็ดีมากๆแล้วนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ โอ พี มากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Mega Lollipop นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับทุกคนหลังจาก Mega Lollipop เนี่ยก็จะเป็น แปดสิบ บี นั่นเองนะครับทุกคนจะมีโอกาสประมาณปานกลางนะครับที่ของเข้าในส่วนของสต็อกที่เป็นร้าน shop เนี่ยจะดีมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ เก้าสิบห้า บี หรือว่าอันสุดท้ายที่อัปเดตเข้ามาเลยนะครับก็คือ Traveling Machine นะครับทุกคนหรือว่าคือแบบร้านค้าพเนจรนั่นเองนะครับหมายความว่าหลังจากที่อีเวนต์เข้าไปแล้วเนี่ยหลังจากที่อีเวนต์หมดไปแล้วขออภัยครับทุกคนหลังจากที่อีเวนต์ซาฟารีหมดไปแล้วเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับในส่วนของพ่อค้าพเนจรที่เกี่ยวกับอีเวนต์ซาฟารีอีกนั่นเองนะครับก็อัปเดตที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเขาบอกว่าอัปเดตมาประมาณหกอย่างก็จะเพิ่งอัปเดตในส่วนของเจ้าสิบห้านาทีมานั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าก็อย่างที่บอกเลยนะครับทางทีมงานเขาไม่ได้คาดไว้ว่ามันจะไวขนาดนี้นะครับทุกคนคือแบบว่าสี่วันนะทุกคนทุกคนใส่กันไปแล้ว สี่สิบเจ็ด บี อ่ะคือมันเป็นอะไรที่ไวแบบไวมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็เหลืออีกประมาณไม่กี่ บี แล้วนะครับทุกคนเราจะได้รับในส่วนของเพชรชาดจัมโบ้ที่ผมบอกว่ามันดีมากๆนั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้ก็ซื้อซื้อไปเลยนะครับทุกคนใครว่างก็แนะนำว่าซื้อทุกๆสิบห้านาทีเลยนะครับอ๋อน้องเป็นพืชเหรออ๋อโอเคน้องเป็นพืชนะครับทุกคนก็หลายๆคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการแบบว่าหาไข่อะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวขอแวะเรื่องการหาไข่สักเล็กน้อยนะครับทุกคนหลายๆคนเนี่ยผมเห็นในคอมเมนต์เลยบอกว่าการใส่แล้วก็ใส่ในนี้เนี่ยมันได้ไข่น้อยมากๆเลยนะครับผมก็มีวิธีให้ทุกคนอีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นก็คือการ เอ เอฟ เค เพื่อซื้อไข่นั่นเองนะครับทุกคนภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองคำนวณกันนะครับทุกคน let's say ว่ามันเข้าประมาณสองฟองต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนรีทุกสิบห้านาทีนะครับเราก็จะต้องเอาหกสิบหารกับสิบห้าก่อนนะครับทุกคนจะได้อยู่ประมาณสี่นะครับทุกคนสี่ครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเข้าทุกๆสี่ถ้ามันเข้าสองฟองทุกๆสี่ครั้งเนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ ฟองนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวลองคูณดูเป็นสองคูณสี่ใช่ไหมเอาเอามั่วไปหมดแล้วทุกคนสองคูณสี่นะครับก็จะได้ครับแปด แปดเหรอโอ้ขอโทษทีครับทุกคนผมคิดเลขผิดครับผมไม่เก่งคณิตขอโทษด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของเพชรชาดจัมโบ้นั่นเองนะครับทุกคนที่จะต้องใช้คะแนนรวมกันทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าสิบห้า บี นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนมันจะเขียนว่า turn your pet jumbo นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะดีแบบดีดีดีมากกว่า mega ด้วยซ้ำนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความสามารถของเจ้าเพชรชาดจัมโบ้กันนะครับทุกคนว่ามันทำอะไรได้นะครับความสามารถของเจ้าเพชรชาดจัมโบ้นะครับทุกคนจะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี Boost นั่นเองนะครับเรียกง่ายว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี มากกว่าปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนแล้วยังมีความสามารถที่สองอีกก็คือพืชทั้งหมดที่อยู่ในระยะ สิบแปด ช่องนะครับทุกคนห่างจากตัวมันนะครับจะได้รับขนาด bonus size เพิ่มมากขึ้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ต่อทุกต้นไม้ซาฟารีที่ปลูกนั่นเองนะครับทุกคนสูงสุดเนี่ยคือ สามร้อย มันจะเหมือนกับเจ้าชูมี่นะครับทุกคนถ้าใครจำได้ก็คือการปลูกเห็ดทั้งหมด สามร้อย เพื่อรับ bonus size ของพืชนั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนการที่เราจะใช้เจ้าเพชรชาดจัมโบ้ให้คุ้มเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนซื้อในส่วนของเจ้า Orange Delight ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็ซื้อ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 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สามร้อยนะครับแล้วก็ปลูกไว้ที่สวนของเราทั้งสามร้อยเลยนะครับทุกคนทีนี้เนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของ max size ที่เยอะมากๆเลยนะครับ let's say ว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ใช่ไหมครับทุกคนคูณกับสามร้อยนะครับทุกคนโอ้กดเกินไปตัวหนึ่งเราก็จะได้ max size ที่มากถึงสามเลยนะครับทุกคนหรือว่าทำให้ผลไม้ของเราเนี่ยใหญ่โตได้มากกว่าเดิมถึงสามเท่าเลยนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเจ้า Moon Cat เลยนะครับทุกคนเรียกง่ายว่าเกือบๆเท่า Moon Cat เลยถ้าเรามีเพชรชาดจัมโบ้เนี่ยเจ้า Moon Cat ก็แทบไม่จำเป็นอีกเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของเจ้า Mega บ้างนะครับทุกคนว่า Mega เนี่ยมันทำอะไรได้นะครับโอเคนี่ Mega อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนก็คือมันจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนประมาณคูณสองร้อยเอ้ยคูณบวกรอ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะทำให้มันเนี่ยหิวไวขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี สิบถึงสี่สิบ ต่อวินาทีนะครับทุกคนซึ่งความสามารถมันก็มีแค่นี้ครับทุกคนไม่มีอะไรเลยทำให้หิวไวขึ้นด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ก็ยังได้ไม่ค่อยเยอะมากด้วยนะครับทุกคนอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าจัมโบ้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีดีแบบดีมากๆเลยนะครับทุกคนซึ่งถ้าหากหลังจากคะแนนครบแล้วเนี่ยทุกคนก็สามารถมา เอ เอฟ เค เพื่อรับซื้อแบบว่าปึ๊ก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 ไปอย่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนซื้อเก็บไว้เยอะๆเยอะๆเยอะๆนะครับส่วนวิธี เอ เอฟ เค หรือว่าวิธี auto เนี่ยทุกคนก็สามารถไปใช้ตามที่ทุกคนอยากใช้ได้เลยนะครับทุกคนจะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับแต่ว่าสามารถมากดในส่วนของเพชรชาดจัมโบ้ไว้ได้เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเพชรชาดนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากและที่สำคัญก็คือใส่ได้กับทุกตัวด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากได้ไข่ก็สามารถใช้วิธีเดียวกันได้เหมือนกันนะครับก็คือการกดตึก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 ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมช่วยๆกันให้มันได้สักประมาณห้าสิบห้าล้านไวๆนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเองก็รอซื้อเหมือนกันเพชรชาดจัมโบ้นะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าตรงไหนที่มันผิดพลาดหรือว่ามีตรงไหนที่ข้อมูลผิดไปก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนแล้วทุกคนล่ะมีความเห็นยังไงบ้างกับที่เขาอัปเดตอย่างนี้มามันดีไหมหรือว่าทุกคนชอบไหมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย